อีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองคนดังก็คือที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะวันนี้คุณสนธิญาสวัสดีไปยื่นหนังสือให้ผู้ตรวจการแผ่นดินตรวจสอบและเสนอเรื่องความเห็นต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญกรณีที่คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานถือครองหุ้นในบริษัทเอกชนและก็ดำรงตำแหน่งกรรมการของบริษัทเอกชนโดยไม่ได้แจ้งให้กับปปช.ทราบภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีอีกทั้งยังไม่ได้โอนหุ้นภายใน เก้าสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ได้แจ้งมาดังกล่าวแล้วก็ถือว่าอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญนะคะจึงขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินไต่สวนแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อไปซึ่งถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินไต่สวนตรวจสอบแล้วค่ะคุณผู้ชมพบว่าเข้าข่ายอาจจะมีมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญที่จะทำหน้าที่ในการวินิจฉัยต่อไปล่ะค่ะ
คือประเด็นนี้เนี่ยเขากลัวกันนะนักนักมองการเมืองเนี่ยเขากลัวจะซ้ำรอยอดีตนายกเศรษฐา
อืม
แต่กรณีเนี้ย ทางฝั่งรัฐบาลแกนนำพรรคเพื่อไทยก็มั่นใจว่ามันต่างจากกรณีของอดีตนายกเศรษฐานะฮะ
อืม
อืม
ก็รอดูกันแล้วกันค่ะเพราะว่ามันต้องผ่านทีละขั้นก่อนนะ
ครับ
ต้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินก่อนก่อนที่จะไปถึงศาลรัฐธรรมนูญนะคะ